ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงคนจะรวย บารมีเทพให้รวย ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน สุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนา จะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี จะทำอะไรก็รุ่งโรจน์ราบรื่น ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนา ทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรือง ขึ้นมาทันทีทันใด ใครบางคนจะบอกท่านว่า โชคชะตาของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษ ควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข เพราะว่าคนคนนั้นอาจจะมีหวังดี นะครับ โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งระแวดระวังกับคนรอบกาย บริวารที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูจะปกปักคุ้มครองรักษา บริวารที่ดีก็มีควรที่จะต้องนะครับอารมณ์อร่วยกันและกัน อะไรผิดอะไรนิดหน่อย ควรที่จะต้องปล่อยปละละเลยทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ช่วยกัน ในบางครั้งบางคราว บริวารดีก็มีบริวารร้ายก็มี เพราะฉะนั้นดวงคนจะรวยจะต้องมีบริวารมาก แต่ต้องเป็นบริวารดีนะครับ โชคชะตาตกตำแหน่งมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงพัฒนา มีการพูดคุยเจรจาต่อรอง นะผมอาจจะได้งานใหม่ การงานการเงินเกี่ยวกับธาตุน้ำธาตุน้ำเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทำให้ดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย โชคชะตาของคุณอาจจะได้พบปะกับเพื่อนเก่าในสมัยวัยเด็กครับ สมัยวัยเด็กคนคนนั้นเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรองและเข้ามาบอกว่าคุณถึงเวลาแล้วจะต้องเข้ามานะครับสนับสนุนค้ำชูหรือว่าได้เจอพบปะพูดคุยเพื่อนเก่าๆนะครับบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มทำให้องค์เทพต่างๆเข้ามาสนับสนุนนะวิญญาณต่างๆที่เคยร่วมบุญร่วมกุศลกันมาจะเข้ามาสนับสนุนทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง นะครับปู่ฤาษีต่างๆนะครับที่มีบุญกุศลวาสนาร่วมมีเกณฑ์ชะตาจะคอยสนับสนุนทำให้ท่านดวงของท่านดวงเปิดรวยเป็นเศรษฐี สายยานองค์เทพปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งต้องไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าไปกราบไหว้แล้วไหว้เก้าวัดเก้าวาจะสนับสนุนหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านดวงเปิด สุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค ดวงชะตาตกตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจะได้พบปะพูดคุย เจรจาแต่ว่าตกตำแหน่ง นะครับเขาจะนำพาซึ่งโชคลาภชวนท่านไปร่วมหุ้น ชวนท่านไปทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านรู้สึกว่าสามารถทำได้ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งร่ำรวยนะครับแต่ว่าอาจจะมีการบาดหมางกับใครบางคนเพราะฉะนั้นต้องระแวดระวังให้ดีในปี2567ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ